เรื่องที่ว่า AI กำลังจะมาแย่งงานเราจริงไหมเนี่ย โอ้โห เป็นคำถามที่คุยกันเยอะมากเลยนะครับ บางคนก็กังวลมาก บางคนก็มองเห็นแต่โอกาส ในการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกข้อมูลจริง ๆ กันเลยครับ เพื่อหาคำตอบว่าอนาคตของการทำงานเนี่ยมันกำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่
โอเค วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง เริ่มจากประเด็นที่น่ากังวลที่สุดก่อนเลย คือเรื่องงานที่อาจจะหายไป แล้วมาดูกันว่าใครคือกลุ่มเสี่ยง แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่มุมมืดนะครับ เราจะพลิกไปดูอีกด้านว่า AI จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยที่ส่งพลังของเราได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดเลย เราจะปิดท้ายกันด้วยเรื่องของทักษะที่จำเป็น แล้วเราจะปรับตัวกันยังไง เพื่อให้อยู่รอดและเติบโตในยุคนี้ได้ครับ
เอาละครับ มาเข้าเรื่องแรกกันเลยดีกว่า มาดูตัวเลขจริง ๆ ที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความกลัวเรื่อง AI แย่งงานกันครับ 1 ใน 6 ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ลองคิดดูดีๆ นี่คือตัวเลขจากนายจ้างในอังกฤษเลยนะ หมายความว่าเกือบ 17%ของบริษัทที่นั่นกำลังวางแผนจะลดคนในปีหน้า โดยมี AI เป็นเหตุผลหลักเลย นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นเรื่อย ๆ เลย แล้วเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ คือในกลุ่ม 1 ใน 6 ที่ว่าเนี่ย มีถึง 1 ใน 4 หรือ 25%ที่บอกว่าจะลดคนออกไปเกิน 10%เลยนะ โห นี่มันไม่ใช่แค่การปรับตำแหน่งนิด ๆ หน่อย ๆ แล้วล่ะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ ที่มี AI เป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้องค์กร
แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่อังกฤษที่เดียวนะครับ ข้ามฝั่งไปที่อเมริกาบ้าง ปีนี้มีคนตกงานไปแล้ว 30,000 กว่าตำแหน่ง ที่มี AI เข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงเลย นี่มันเป็นเรื่องระดับโลกไปแล้วจริง ๆ ครับ คลื่นลูกนี้มันกระทบไปทั่วแล้ว
พอเห็นภาพใหญ่แบบนี้แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญมากก็คือ แล้วใครล่ะที่โดนเต็มๆ งานแบบไหนกันแน่ที่เสี่ยงที่สุดในยุค AI นี้
เชื่อไหมครับว่ากลุ่มที่เสี่ยงที่สุดเนี่ยกลับไม่ใช่คนงานในโรงงาน แต่เป็นกลุ่มพนักงานออฟฟิศหรือที่เรียกกันว่า white collar นี่แหละครับ โดยเฉพาะงานที่ทำอะไรซ้ำๆ พวกงานธุรการ งานเอกสาร หรือแม้แต่ผู้จัดการระดับจูเนียร์ แล้วนี่ไม่ใช่แค่การคาดการณ์ลอยๆนะครับ มีเคสจริงเกิดขึ้นแล้ว ลองฟังคำพูดของ CEO Salesforce ดู เขาบอกเลยว่า AI สามารถจัดการงานสนับสนุนลูกค้าของเราได้ถึง 50%โอ้โห ครึ่งหนึ่งเลยนะ มันบอกชัดเลยว่าเทคโนโลยีมันทำได้ขนาดไหนแล้ว
แล้วจากคำพูดนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องจริงครับ ที่ Salesforce ตำแหน่งในทีม Customer Support หายไป 4,000 ตำแหน่ง นี่แหละครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า AI มันไม่ได้แค่ช่วย แต่มันแทนที่ได้เลยจริง ๆ
โอเค ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันมี 2 ด้านเสมอครับ ตอนนี้เราจะมาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้าง ด้านที่ AI ไม่ได้มาแทนที่ แต่มาเป็นคู่หู หรือผู้ช่วยที่ดีที่สุดของเรา
คือแนวคิดมันง่ายมากเลยครับ แทนที่จะมอง AI เป็นศัตรู เราลองมองมันเป็นเครื่องมือสุดเทพดูสิ เป็นผู้ช่วยที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย มันจะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น เหมือนมีsuperpower นั่นแหละครับ มาดูตัวอย่างเจ๋งๆ กันหน่อยครับ จอห์นเดียร์บริษัททำรถไถเนี่ยนะ ในวงการเกษตรที่ดูเหมือนจะ low-tech แต่เขาใช้ AI ที่ชื่อว่า See & Spray มันฉลาดขนาดที่ว่ามองเห็นเลยว่าอันไหนต้นข้าว อันไหนวัชพืช แล้วก็ฉีดยาเฉพาะจุด ผลลัพธ์คืออะไร ลดการใช้สารเคมีไปได้เกิน 2 ใน 3 เห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่การเอาคนออก แต่เป็นการอัปเกรด skill ให้เกษตรกรทำงานได้ฉลาดขึ้น อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมาก Walmart ครับ เขาไม่ได้ใช้ AI มาไล่คนออกนะ แต่ใช้มาสร้างคน คือให้พนักงานใส่แว่น VR เข้าไปฝึกในโลกเสมือนจริงเลย ไปเจอลูกค้าวีน ไปเจอสถานการณ์ปวดหัวต่างๆ แล้วก็มี AI คอยดู คอยวิเคราะห์ แล้วก็ให้feedback แบบส่วนตัวเลยว่าต้องปรับปรุงตรงไหน แล้วผลเป็นยังไงรู้ไหมครับ โห มันสุดยอดมาก ดูตัวเลขบนจอนี่สิครับ เวลาที่ใช้training เนี่ยลดลงไปถึง 95%แต่ประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานกลับเพิ่มขึ้น 15%นี่มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าการลงทุนในเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาคนเนี่ยมันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีก โอเค ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีทั้งด้านที่น่ากลัว และด้านที่น่าตื่นเต้น คำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราจะสร้างสะพานไปสู่อนาคตของการทำงานนี้ได้ยังไง เคสของ Amazon นี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของความย้อนแย้งนี้เลยครับ คือในบริษัทเดียวเนี่ยนะ มีทั้งสองเรื่องเกิดขึ้นพร้อมกันเลย ฝั่งหนึ่งก็ปลดคนออกบอกว่าใช้ AI แล้วงานมีประสิทธิภาพขึ้น แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ทุ่มเงินมหาศาลเลยนะครับ กับโปรแกรมที่ชื่อว่า Upskilling 2025 เพื่อฝึก skill ใหม่ๆ ให้พนักงานเดิม เอ แล้วคำว่า upskilling กับ reskilling ที่เราได้ยินบ่อยๆ เนี่ย มันต่างกันยังไง ง่ายๆ เลยครับ upskilling ก็คือการ up level ในงานเดิมให้เก่งขึ้น ส่วน reskilling คือการเรียนรู้ใหม่หมดเพื่อเปลี่ยนสายงานไปเลย แต่ไม่ว่าจะแบบไหน สองคำนี้คือหัวใจของการปรับตัวเลยครับ พอเห็นบริษัทใหญ่ ๆ เขาทำแบบนี้ มันก็เลยเกิดเป็นเสียงเรียกร้องในภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ ว่าภาครัฐเองก็ควรจะต้องมีโครงการฝึกทักษะระดับชาติเข้ามาช่วยด้วย โดยเฉพาะเพื่อช่วยคนที่อาจจะตามเทคโนโลยีไม่ทัน ให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันได้ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เราเห็นทั้งความเสี่ยง ทั้งโอกาสและทางออก ทีนี้เราลองมาสรุปภาพรวมกันดีกว่าว่า โลกของการทำงานในยุค AI เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง บทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อนาคตของการทำงานมันไม่ใช่สงครามระหว่างคนกับเครื่องจักรครับ แต่มันคือการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับเครื่องจักรต่างหากคำถามที่สำคัญจริง ๆ มันเลยไม่ใช่ เราจะสู้กับ AI ยังไง แต่ต้องเป็นเราจะทำงานร่วมกับ AI เพื่อให้เราเก่งขึ้นได้ยังไง คำพูดนี้สรุปได้ดีมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทักษะที่จำเป็นที่สุดสำหรับอนาคต ก็คือความสามารถในการปรับตัวนี่แหละครับ การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เรียนรู้ไปตลอดชีวิต นี่แหละคือกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้เราอยู่รอดและเติบโตได้
สุดท้ายนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับว่า อนาคตที่เรากำลังเดินเข้าไปหามันเนี่ย มันจะเป็นโลกที่มนุษย์ถูกแทนที่ หรือจะเป็นโลกที่เราได้คิดค้นศักยภาพใหม่ ๆ ของตัวเองขึ้นมา ในแบบที่เราเองก็ยังคาดไม่ถึงกันแน่